สวัสดีครับ ผมก็อยากจะขอบคุณกับสิ่งที่ผู้คนเคยกดติดตามเราตั้งแต่100จน250แต่ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดพวกคุณพูดติดตามแบบ เร็วมากภายใน2 เดือนอะ
อ้าวแล้วตูผิดอะไรวะ
เดี๋ยวไอ้เละ
ฮะ
รถทัวร์นี่หว่า
เออว่ะชิบหายแล้วตู พยอเข้าคลิปเถอะ การแข่งขัน host กาก host กากก็คือ host แต่ละคนที่กากอะไรแต่เรามาแข่งกัน ก็คือเขากาก แต่ว่าใครคือ host กากที่แข่งเก่งที่สุด ไม่มีใครรู้ ซึ่งเราจะมาทำกันนะครับท่านผู้ชมในวันนี้ เอ้าเดี๋ยวทำไมฉันมายืนบนนี้ด้วยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เละกูต้องยืนข้างบนสิไม่ใช่ลูวี่
เอ้าก็กูรักรูบี้มากกว่ามึงไงเนาะรูบี้ อิวกูอยู่นี่ดีกว่า ทำแบบนี้ทำไม กูไม่ต้องเป็นหัวเองดีกว่า
มึงก็เถอะแค่ทูคนเดียวกูก็หนักแล้ว
กันตีกู
เอ๊ะหุบปากเด้กูเหม็นความรัก
เดี๋ยวฉันขอถามอะไรหน่อยทำไมพวกเราถึงสามารถหายใจในน้ำได้ทั้งที่พวกเราไม่มีเครื่องช่วยหายใจอะไรสักอย่างหอเลย
ก็สาเหตุที่ พวกเราหายใจได้คือฉันไปขโมยเครื่องที่ทำให้เราหายใจได้จากโลกสี่เหลี่ยมหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นของชายตัวสี่เหลี่ยมๆใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็กางเกงสีน้ำเงินนั่งฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะ
ไอหัวขโมยมึงบังอาจขโมยของจากเกมมันครับได้ยังไงไอวกประบืนเรส
เดี๋ยวทำไมถึงเป็น host กากด้วยล่ะทำไมฉันถึงต้องเป็น host กากด้วยทำไมถึงต้องมาอยู่ในคลิปนี้ด้วยฉันแค่สงสัยเฉย ก็เองมันกากไงขนาดพ่อมึงยังหนีไม่ทันเลย แต่เดี๋ยวนะแล้วทำไมอเมเตอร์ที่ได้คะแนนน้อยกว่าฉันทำไมเขาถึงไม่มาที่นี่ด้วยล่ะ
ก็เหตุผลง่ายๆก็คืออเมเตอร์ถึงแม้เขาจะได้คะแนนน้อยเขาไม่ได้มาเพราะหนึ่งการแข่งขันครั้งนั้นมันไม่ตรงกับข้อใดของเขาเลย คุณเลยอย่างมิดโฟนโฟคุณเลยต้องมาแข่งขันเทน
เดี๋ยวก่อนจะถามตั้งนานละทำไมคลิปก่อนไม่เห็นอเมเตอร์พูดเลยล่ะ host ของพวกเราอะ
เอ้ยกูอยากอธิบายหลักๆง่ายๆคือแม่งกูหา <coughs> ไออเมเตอร์ไม่เจอฉันเลยต้องเอากระดาษงูมาแปะก่อนอะ
ดีแล้วแหละเดี๋ยวพวกเราตายหมดก่อนอีมิเตอร์วิ่งเถื่อนอยู่ ป้อมมึงอย่าพูดอย่างนั้นถ้าไม่ได้ยินพวกกูตายหมด พอออกทะเลกันไปไกลละซึ่งในครั้งนี้จะมี host กากก็จะมีดังนี้มีดโฟนโฟเอลี ยูเซอร์ลีก แล้วก็อันเนเซอร์รู้ไหมกูไม่ใช่ user ลีกกูซื่อ user ปากใครถามคุณล่ะ
แล้วทำไมพวกเราต้องมาที่นี่ด้วยล่ะ
อ๋อ พวกเรามาเพื่อปกป้องความตายเพราะว่าตอนก่อนมีเหตุโศกนาฏกรรมมากมาย แล้วที่โล
อะไรของมึงมากปะมึงจะแอคเสียงทำไม
ฉันไม่นำมาที่นี่เลยที่ไม่มีแต่คนบ้าว่ะ
ส่วนเพื่อนเราคนอื่นๆก็อยู่ด้านบนนู่น ด้านบนอ่ะ เห็นไหม
ใช่แล้วตอนนี้พวกเราอยู่บนชายฝั่งและสาเหตุที่ฉันไม่ลงไปเพราะว่าฉันเป็นรีโมทซึ่งถ้ารีโมทลงน้ำรีโมทจะช็อตฉันก็เลยไม่สามารถลงไปในน้ำได้แต่เดี๋ยวก่อนทำไมไรนิ่งไม่ลงไปในน้ำล่ะเพราะคุณไม่ใช่เทคโนโลยีแบบฉัน
เออ รีโมทคุณอย่าลืมสิ ฉันเป็นสายฟ้า และฉันลงไปในน้ำนี่ทุกคนที่อยู่ข้างในนั้น ก็โดนช็อตตายกันหมดเลยสิ เอ้ยเหรอฉันเพิ่งนึกได้ ข้างล่างเป็นใน BFDIA แต่ที่พวกกูอยู่เป็น Ultimate City แต่เราต้องควรอยู่ในโยโย่แลนด์สิ
ก็นั่นแหละเหตุผล ตอนนี้โลกเราไม่ปกติแล้วจะเกิดจากไทม์ไลน์ที่ผิดพลาดตอนนี้อะไรก็เป็นไปได้หมดแล้วตอนนี้และอีกอย่างขนาดมาร์คก็ยังกลายเป็นสีเขียวเลย เพราะฉะนั้นอะไรอะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้ ตอนนี้ฉันต้องรีบไปจัดการต่อละอีกอย่างอะไรต่อว่าลืมบทใช่ไหม แบ็คโฮเขาเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง โดยเฉพาะตอนที่เขาตื่นตระหนกมาก ตอนนี้ฉันจริงจังนะ ฉันไม่ได้ล้อเล่น
โอ้โอไม่เป็นไรนะแบ็คโฮพวกเราทุกคนต่างเข้าใจความลำบากของคุณและพวกเราคือทีมปกป้องความตายพวกเราไม่มีทางจะทิ้งคุณไว้ข้างหลังแน่นอน
แล้วฉันจะมาทำไมเนี่ย ฉันกลับดีกว่า เออ แล้วกูถามเลยวะ ของรางวัลพวกเราคืออะไร
ของเราก็คือแฮมเบอร์เกอร์ทุกไอยเดี๋ยว มันหายไปไหนกระเป๋าหมดกูหมดเลยอะ
กูไม่รู้แต่กูอยากจะไม่ได้ไฟมึงไปทิ้งหมดแล้วอ่ะ อ๋อไม่มีไม่ได้กูแค่กำลังช่วยชีวิตทุกคนเองเนาะใช่ไหม
มึงว่ายังไง มึงว่ายังไงนะ โอเค ได้เวลาตายแล้ว เนี่ย แล้ว Twenty-Five ก็ตาย ใครก็ได้เอากูไปจากที่นี่ที มึงไม่ต้องมาพูดเลย ตอนที่พวกมึงจับกูมา มึงยังทำตัวใส่ซื่ออยู่เลยนะ ไอ้โรคจิต
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะเริ่มการแข่งขันล่ะ กรรมการทั้งสองคนหายไปแล้วเพราะกำลังซัดกันอยู่ แล้วใครจะมาเป็นกรรมการแทนล่ะ
ไม่
สัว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  เออฉันขอไม่เอา announcer ทำไมคุณไม่เป็น host ล่ะ
กูไม่มีทางเป็น host อีกเด็ดขาดอีกอย่างงบประมาณไม่เพียงพอ
แล้วมึงเอาเงินจากไหนซื้อ Dream Island ให้พวกกูหวอ
เป็นความลับทางราชการ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูโทรหาสองคนนั้นก่อน เดี๋ยวมึงจะทำอะไรกูโทรหาไงตูดตูดพวกมึงทำอะไรกันอยู่สองคนนั้นเนี่ย
อ๋อตอนนี้ฉันกำลังหักขาลี่อยู่อ่ะเออแต่มึงอยากเป็น host ก็เป็นเองกันเองเลยนะ ส่วนตอนนี้กูกำลังทรมานลี่อยู่ ตูด
เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ เอาละงั้นพวกเราก็จะมาเป็น host ชั่วคราวซึ่ง host สองคนนั้นกำลังฆ่ากันอยู่
งั้นใช่ขอเป็นด้วยเราจะเริ่มการแข่งขันสถิติที่เราเพ่งกากันมานานแล้วซึ่งการแข่งขันนี้คือ host กาก host กากคือ host ที่ไม่โคตรอ่อนนั่นแหละ
อ้าวเดี๋ยว แต่ฉันก็เป็น host ที่กากเหมือนกันทำไมถึงไม่มีฉันด้วยวะ ก็มึงมีดังง่อยวายวาย
พวกมึงพอเถอะเข้าคลิปเถอะกูไหว้ละ
แต่ก่อนที่จะเข้าคลิปจริงๆ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกเลยเพราะตอนนี้ช่องเราได้ครบรอบ1 ปีแล้วขอบคุณที่ทุกคนติดตามมานะครับ
ปากไหมกูกระทืบต่อ
ช่วยกูด้วย
ฉันกับบอลและฉันเทนนิสบอล
ซึ่งในตอนนี้พวกเราจะมาเป็นกรรมการตัดสินชั่วคราวซึ่งจากกรรมการสองคนก่อนหน้านั้นเขากำลังซัดกันอยู่
เพราะฉะนั้นพวกเราจะมาตัดสินเรา host กากกันได้ host กากที่ว่านี่ทำไมถึงเป็น host กากหรอกับบอล
host กากคือ host กากไง
อ๋อแต่ด้วยความที่เขากากเกินไปจะอ่อนด้วยการที่พวกเขาพกอาวุธอย่างละหนึ่งอย่างนะครับท่านผู้ชม
ซึ่ง announcer เขาจะมีมีด
แล้วมิดโฟนเขาก็จะมีเบ็ดตกปลานั่นเอง
มึงแน่ใจว่าจะใช้สู้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ มึงเคยดู Amazon vs Minecraft ไหมบอกเลยเบ็ดตกปลาแล้วนะเขามีประโยชน์
ทุยไป user ลิกมียาฆ่าแมลง
แต่ชื่อคนนั้นก็ไม่ได้อ่านว่า user
อุปากต่อไปเอลี่เขามีขวาน
มึงแน่ใจนะว่าเขาเคยใช้ขวานสู้
เออจริงๆก็ไม่เคยใช่หรอกเคยโดนแต่เรียนจะใช้ขวานฟาดมากกว่า
เอาล่ะเมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละคนพกอะไรบ้างเราก็จะเริ่มจัด tier คะแนนกันเลยนะครับ ซึ่งคะแนนเราซึ่งผู้ที่อันดับที่หนึ่งก็จะได้4คะแนน
3คะแนน
3คะแนนนะ อันดับ2ได้2คะแนน อันดับ3 3ได้1คะแนน อันดับ4ไม่ได้คะแนนหายสักอย่าง ซึ่งเราจะเริ่มการวัดคะแนนกันอย่างแรกกันนะครับ นั่นก็คือ strength
หรือเรียกอีกอย่างว่าความแข็งแกร่ง ซึ่งอันดับหนึ่งก็ได้เป็น user ลิกเดี๋ยวต้องควรใจเย็นก่อน สาเหตุที่ user ได้อันดับ user ลิกได้อันดับที่หนึ่งเพราะว่าถ้าเทียบกับผู้แข่งขันคนอื่นๆอีก 3 คนแล้วไม่ว่าจะเป็นมีดโฟน announcer หรือเอลี่ทั้ง 3 คนนั้นค่อนข้างบอบบางอย่างมากเพราะทั้ง 3 คนนั้นเป็นกระจก เพราะฉะนั้น user ลิกจึงได้อันดับหนึ่งไปเพราะเขาเป็นขวดโลชั่น ส่วนอันดับสองก็เป็นมีดโฟน เพราะมีดโฟนเขากลายเป็นความแข็งแกร่งพอสมควร เพราะเขาพอสามารถทนแรงตีนจากพ่อของเขาได้
แต่นั่นเป็นผู้สร้างไม่ใช่เหรอ
ส่วนอันดับ 3 ก็คือ announcer เพราะถึงแม้ announcer เขาจะมีความแข็งแกร่งอย่างเช่น สามารถทนลองแรงกัดจากฟลาเวอร์ได้ และนอกจากนั้นก็มีความบางเช่นกัน เช่นเขาแค่โดนไอ้กับกรรไกรนี่แทงหน้าเขาก็เดสมอลเล่ละ โชคดีที่มาร์เกอร์มาชุบชีวิตทัน
ถ้าไม่มาชุบชีวิตอ่ะ
ตาย ส่วนอันดับที่สี่ก็น่าจะเป็นอีลี่อย่างที่คนรู้กัน เพราะเขาไม่อ่อนแอมาก แค่รถชนก็ทุยมึงล้มก็ทุย แล้วก็อะไรอีกว่าลืมช่างมัน
ต่อไปนะฮะ อย่างที่สองก็คือ speed speed ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ เดี๋ยวก็เบา
ว่า
แต่ไอสี่คนนั้นเราไม่เคยเห็นเขาใช้พลังในการ warp หรือวิ่งอะไรสักอย่างเลยนะ
เองก็พูดถูก แต่ถ้าเทียบความเร็วในการวิ่งแล้ว อันดับหนึ่งก็น่าจะเป็น announcer เพราะ announcer เขามีความเร็วว่าพอจะวิ่งหนีแมลงสาบที่มันแพร่กระจายกันอย่างรวดเร็ว
อันดับสองก็น่าจะเป็นมิดโฟน เพราะมิดโฟนถึงแม้เขาจะไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นแต่เขาก็พอจะวิ่งหนีพ่อของเขาได้ ส่วนอันดับสามก็น่าจะเป็นเอลี่ เพราะถึงแม้เอลี่เขาจะไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้น แต่ถือว่าเขายังพอหลบการโจมตีของเลียมได้อยู่
ส่วนอันดับสี่ก็ได้เป็น user ลิกเพราะเราแทบไม่เคยเห็นเขาวิ่งหนีหายสักอย่างเลยเพราะฉะนั้นเราตัดสินไม่ได้เอาไปอยู่อันดับสี่แล้วกัน
ข้อที่สี่ durability เดี๋ยวนะก็บอล
ว่า
คือ GB คือแบบนี้นะ durability คือความทนทาน แต่แรกคือความแข็งแกร่ง แต่ตอนแรกที่เราพูดเราเข้าใจผิดว่าอันแรกมันคือความทนทานไปแล้วนะ
ไอชิบหายอ่ะงั้นไปว่าข้อสามนี้คะแนนก็เท่ากับของข้อหนึ่งที่เราพูดไปแล้วกันนะ
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นนะ
คนทำขี้เกียจอีกอย่างต้องลงสัปดาห์นี้ด้วยเดี๋ยวคนทำไม่ทัน
ก็ได้ GB ถึงแม้จะไม่เคยเห็น GB ทำตัวขี้เกียจมาก่อนก็เถอะ
อ้าวด่ากูเหรอ
ช่างมัน ต่อไปก็คือข้อ 4 attack ข้อนี้ก็คือความรุนแรงในการโจมตีของแต่ละคน ซึ่งไอ้ทั้งสี่คนนี้เอาตามตรงคือไม่มีใครโจมตีรุนแรงเลย ถ้ามากสุดก็อันดับหนึ่ง announcer เพราะทุกคนก็รู้ว่า announcer พร้อมกับมีดซึ่งเขาก็จะพอที่จะปามีดอัดหน้าผู้ต่อสู้ได้อยู่ ถ้าผู้ต่อสู้เขาหลบไม่เก่งอะนะ อันดับสองก็น่าจะเป็นเอลี่ เพราะเอลี่เขามีขวานที่พอฉับจะฉับได้อยู่ แต่สาเหตุที่เอลี่ได้อันดับสองเพราะว่าเนื่องจากสติปัญญาของเขาน้อยเกินไป ง่ายๆ คือเขาตอบสนองช้า อันดับที่สามน่าจะเป็น User ลิเพราะ User ลิเขามียาฆ่าแมลงที่พอสู้ได้อยู่ เอ๊ะแต่เอาจริงมันไม่ใช่ยาฆ่าแมลงไม่ใช่เหรอ ใช่อ่ะช่างมันเอาเป็นว่าคนเขียนบทลืมอ่านสคริปต์ อันดับสี่ก็น่าจะเป็นมิดฟอนเหมือนเดิม เพราะมิดฟอนก็ใช้เป็นตบปลาทำอะไรไม่สักอย่าง เฮ้ย ก็บอกเอ๊ะไม่เคยดูอมิเตอร์ซันไหมครับกูปากนั่นผิดเรื่อง ต่อไปนะ Attack Speed แต่เนื่องจาก Attack Speed ของทั้งสี่คนนี้ค่อนข้างพอๆกันก็ค่อนข้างอธิบายได้ยากหน่อย แต่ถ้าคนที่น่าจะเป็นไปได้ก็น่าจะเป็น announcer เพราะ announcer เขาได้มีความเร็วในการโยนเค้กหรือว่าโยนมีดในการโจมตีได้เร็วพอสมควร อันดับ2 User เล็กเพราะว่า User เล็กเขาค่อนข้างทำได้เร็วพอสมควรแต่ค่อนข้างรวดเร็ว ถึงแม้การกระทำของเขาอาจจะรุนแรงไปหน่อยบางทีก็เถอะ เอ๊ะหรือเปล่าอะต่อไปอันดับ3มิดโฟนคือสายที่มิดโฟนได้อันดับ3เนี่ย เพราะว่าเขาไม่ค่อยเด็ดอะไรขนาดนั้นหรอก แต่เทียบกับเอลี่แล้วเอลี่บึกกว่าเอลี่ก็เลยได้อันดับ4ไปนะฮะ
ทำไมวันนี้เหมือนเรามาด่าเอลี่วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อไปนั่นคือ defense defense ก็คือการป้องกันนั่นเอง ซึ่งอันดับหนึ่งคนที่ได้ก็น่าจะเป็นเอลี่ ถึงแม้เอลี่อาจจะรู้เออบ้างก็เถอะ แต่น้อยเขาก็พอสามารถใช้ไม้ในการป้องกันการโดนเหลี่ยมในการใช้ขวานฟาดก็ได้บ้างนิดหน่อย
ต่อไปนะฮะก็ได้เป็นมิดโฟนเพราะมิดโฟนก็น่าจะพอสร้างสิ่งของอะไรมารับการโจมตีได้เหมือนกัน ต่อไปเอียนเอาเซอร์เอียนเอาเซอร์น่าจะเก่งพอสมควรมั้ง เพราะเนื่องจากเขาน่าจะมีหลายครั้งที่เขาสามารถหลบการโจมตีได้ เอ๊ะมันไม่ได้การป้องกันไม่ใช่เหรอ
แต่ก็น่าจะได้เรียกกันได้เหมือนกันนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ย announcer ก็ได้อันดับ3ไปส่วนอันดับ4ก็ได้เป็น User ลิเพราะเรายังไม่เคยเห็น User ลิเขาหลบการโจมตีอะไรสักอย่างเลยตั้งแต่ที่ผมดูมา แต่ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยโทษด้วย
ต่อไปนะ ข้อที่6
ข้อที่7ต่างหาก IQ หรือเรียกอีกอย่างว่าความฉลาด ซึ่งความฉลาดที่นี้ก็คือฉลาดนั่นแหละก็คือฉลาด อันดับหนึ่งนะ ก็น่าจะเป็นมิดโฟนกับ announcer ที่เขาอยู่อันดับหนึ่งด้วยกัน เพราะทั้งสองคนมีความเป็น host ก็น่าจะมีความฉลาดพอสมควรในการกำกับการเป็น host นะ ต่อไปอันดับสองก็น่าจะเป็นเอลี่เพราะว่าเอลี่เขาใช้คอมเป็นไม่งั้นเอลี่คงไม่สามารถลักพาตัวคนอื่นมาโลกของเขาได้หรอก ต่อไปอันดับสี่ก็น่าจะเป็น User ลิสายที่ User ลิอันดับสี่เพราะว่า
เบิก
User ลิไม่เคยเห็นความฉลาดเขาเลยเห็นแต่ความกาว ต่อไปนะครับ Hand to Hand Combat
เรื่องนี้พูดยากว่ะ เพราะว่าทั้งสี่คนถ้าเขาไม่มีอาวุธนี่คือพวกเขาอ่อนมากเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้อันดับหนึ่งก็น่าจะเป็น Announcer เพราะ Announcer เนี่ยเราเห็นมือ 12 นิ้วของเขาก็น่าจะพอใช้ตบซึ่งน่าจะมีความรุนแรงพอสมควรในการต่อสู้ได้อยู่ ต่อไปอันดับ 2 ก็น่าจะเป็นมิดโฟนกับยูเซอร์ลิกเพราะสองคนนี้เขาค่อนข้างดูเหมือนเขาจะต่อสู้เก่งปลอถึงแม้สองคนนี้จะไม่เคยเห็นพวกเขาต่อสู้บ้างก็เถอะรายที่เขาได้อันดับ 2 ก็เพราะว่าสองคนนี้น่าจะมีความสามารถไม่มากก็น้อย หรือไม่ก็อาจจะมีนิดเดียวเลยก็ได้ ต่อไปอันดับ 3 ก็น่าจะเป็นเอลี่เพราะเราทุกคนต่างรู้กันว่าเอลี่เขาค่อนข้างเบาบางพอสมควร และอีกอย่างเอลี่เขาเป็นชายวัยกลางคนเขาน่าจะไม่มีแรงอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะแค่ขนาดตัดไม้นี่เขาก็แทบจะไม่มีแรงอยู่แล้วล่ะ
ทำไมคลิปนี้เผื่อเหมือนดูเหมือนเราโดนด่าวะ
หุบปากทีพีถ้าเขาพูดบ้างเองพูดเยอะละ ต่อไปก็คือ EQ อย่างที่ 8 ซึ่ง EQ ก็คือความเร็วในการตอบสนองนั่นเอง ซึ่งได้พูดตามตรงความเร็วในการตอบสนองนี่สี่คนนี้ทำได้แย่มากๆเลยอ๋อน่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วกูบอกกูขอพูดเอง ซึ่งอันดับหนึ่งก็น่าจะเป็น User Lick เพราะ User Lick เวลาเขาโดนเลยเขาตอบสนองเร็วมากๆเลยนั่นเรียกข้อดีเหรอ เออไม่รู้เหมือนกันแต่ได้เป็น User Lick กันอันดับหนึ่งอันดับสองนั่นก็คือ Announcer กับ Beat Phone เพราะสองคนนี้เขาก็มีความเร็วตอบสนองที่พอๆกันเหมือนกันถึงแม้จะไม่เร็วเท่า User Lick แต่ก็ถือว่าเขาเท่าๆกันละกัน ต่อไปอันดับสามอันดับสามนั่นก็คือเอลี่ช้ายังไม่พอเซลล์ประสาทสมองยังดำเนินช้าอีกข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย Battle IQ Battle IQ ก็คือการวางแผนในการต่อสู้กลยุทธ์การต่อสู้นั่นเอง ซึ่งทั้งสี่คนนี้ก็อย่างที่คุณรู้นั่นแหละ
โหดใช่ไหม
กาก แล้วตามตัวคนที่โหดที่สุดก็น่าจะเป็น Announcer กับ Mid Phone เพราะสองคนนี้ด้วยความที่มีความชำนาญในการเป็น host มาสักพักแล้วน่าจะการวางแผนได้ดีพอสมควร อันดับสองก็น่าจะเป็น เอลี่อาจสงสัยว่าทำไมเทนอย่างนี้เอลี่เขาแกก็มาเป็น host สักพักหนึ่งแหละเพราะแกเป็น host มาตั้งทั้ง3ซีซั่นละอันนี้นะอันนี้ผมนับซีซั่นก่อนซีซั่นหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้น เอลี่ถือว่าเก่งกว่ายูเซอร์ลิกจึงได้อันดับ2ไปและสายที่ยูเซอร์ลิกอันดับ3เพราะว่ายูเซอร์ลิกเขาค่อนข้างอะไรให้กติกาที่ค่อนข้างง่ายมากเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีความสามารถในการวางแผนเท่าคนอื่นมากพอนั่นเอง
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ครบแล้ว งั้นเรามารวมคะแนนกันเลย GB
ใช่
แล้วเราไปรวมคะแนนนะ ซึ่งในวันนี้โค้ชกากของเราทั้ง 4 คนได้คะแนนกันดังนี้นะครับท่านผู้ชม
ซึ่งในวันนี้ host กากทั้ง 4คนเราได้คะแนนดังนี้นะครับท่านผู้ชม จะภาษาเสียงทำไมเนี่ย
ไม่รู้
แล้วทุกคนน่าจะเข้าใจเลยว่า host กากแต่ host ที่แข็งแกร่งที่สุด เดี๋ยวนะทำไมเหลือกันแค่นี้วะ เออช่างมันเถอะแล้วมาฟังคนอื่นแต่ละคนบ้าง อย่างแรกวิฟเอาไปยูเซอร์ลิรู้สึกไงยูเซอร์ลิเป็นไงบ้าง ไม่ทำพวกใคร กูชื่อยูเซอร์ลินไม่ใช่ยูเซอร์ลิกอีกขวาเข้าใจแล้วครับยูเซอร์ลิกเดี๋ยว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 กลัวขวดโซจูฟาด มายืนเลยด้านหลังกูว่าอีสกอปบอล ต่อไปทูรู้สึกยังไงบ้าง อาเมนคอยรักกูไปคุยกับมันนอเซอร์ดีกว่า
แล้วเธอก็อกหัก
บอทเทิลพูดแบบนั้นมันไม่ดีนะ
รู้สึกไงบ้างที่คุณได้อันดับที่หนึ่ง
เพราะฉันน่าหล่อที่สุดในโลก
นั่นค่ะผู้ของผม
เอาละเอลี่รู้สึกยังไงบ้างที่มึงได้ที่โลวายวาย
เออฉันไม่เคยมีเรื่องให้ดีใจ ทุกวันที่ฉันอยู่ในเรื่องวันกูก็โดนด่าเป็นชุดๆละ
โอเคงั้นถามทีอันดับดีกว่า อ๋อกูเข้าใจละ ว่าพูดอ๋อกูเข้าใจละเออพูดคำว่าโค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 ไป เริ่มฟังสัมภาษณ์ทุกคนหมดละ อ้าวแล้วฉันล่ะ ฉันก็เป็น host ที่ดังเหมือนกันนะ
แม่งเป็นใคร
ทำแบบนี้ทำไมไม่มีใครรู้จักด้วยเหรอกูไปดีกว่าบุ้ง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  บุ้ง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  ใครดมตูดกูวะเมื่อกี้
เออ กูหนักจังวะ
กูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกู ใครก็ได้ที่กูปวด
อ่ะวางนี่แม่งแหละ และนี่คือของรางวัลสำหรับอันดับหนึ่งนะ ดูซิว่าใครได้อันดับหนึ่ง
ฉันได้ที่หนึ่งแต่ฉันไม่มีทางกินอาหารหมาของคุณหรอกไอ้โน้ตดนตรีซัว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 
แต่ว่าลูบี้ก็หายไปแล้วหนอ
เอาล่ะกูใช้คาถาโบราณในการเลือกลูบี้มาอนาถปัจชเยปฏิทิทีนะอนาถปัจชยาปฏิทึกทึกทึก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูทำไม
เอากินป้าลูบี้
เฮ้ยไม่กูไม่กินผัก
หาเรื่องกูเหรอ เอาดักกกปากมาก
อ้าวไม่หลกป้องทีความตายไม่สำเร็จเราต้องจับคนนั้น
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นค่าตัวมึงแพงนะเว้ย
ไม่ได้พวกเราคือทีม
โอเคมึงไม่เอาเงินใช่ปะ
เฮ้ยกูไม่เอา
งั้นมึงไม่ต้องเอาตังค์นะ
ก็ได้คงไม่เสียหายมากขนาดนั้นหรอกมั้ง
ลูบี้และเทวนตี้ไฟก็ตาย
ปุ๊บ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 ทำไมตอนนี้กูเลยหายใจไม่ออกแล้วอ่ะ
เออว่ะแล้วกูอยู่น้ำได้ไงวะกูไปโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
โอ้พระเจ้าดูสิพวกเขากำลังร้องเพลงอย่างมีความสุข
ฉันว่าไม่ใช่แล้วนะ ก็แต่มันมี conduit หายไปไหนล่ะ
เออโอ้ดิโอ้ยเชิดกูไม่น่าใส่ขาแบบนี้เลยเชีย ลากคอนดูอิตมาโอ้
เออ โอเคก็บอก มึงได้ยินกูเนี่ย
บุ้งบุ้งบุ้งได้ยินสิ
ทำไมถึงไม่ช่วยคนอื่นที่จมน้ำด้วย
คือฉันเอาแรงทั้งหมดไปใช้กับพื้นที่ไฟหมดแล้วอ่ะ พวกเราต้องรีบไปช่วยแล้ว
ฉันกำลังจะไปช่วยแล้ว เอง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 
แล้วทุกคนก็ตายรวมถึงฉัน
ไปจริงกูไปไม่ได้กูจะไปช่วย GB TV ต่างหากไอ้ควาย
I see you เฮ้ยเดี๋ยวมา
เฮ้ยทุกคนฉันมีข่าวดีตอนนี้ร้อยหายไปแล้วคือแบบว่าถ้าไม่ต้องอ้าว ทุกคนหายไปหมดวะ
ตับจุดแบบละครไทย